สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ ผมพ่อครัวแมวนะครับ ให้บริการจัดเลี้ยงนอกสถานที่ที่คนจังหวัดสมุทรปราการส่วนใหญ่เลือกใช้วันนี้นะครับพามาดูตัวอย่างการจัดเลี้ยงนอกสถานที่ด้วยอาหารแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ นี่แบบนี้ครับเดี๋ยวสลับกล้องให้ดูนี่ อ่ะ สลับกล้องให้ดู อาหารจัดเลี้ยงนอกสถานที่ด้วยอาหารแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ ทำบุญบ้านงานบวชงานแต่ง ประชุมอบรมสัมมนาสามารถใช้บริการจัดเลี้ยงนอกสถานที่ของพ่อครัวแมวได้เลยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่การนิคมบางปูสมุทรปราการนะครับ งานประชุมอบรมสัมมนานะครับ วันนี้ลูกค้าสั่งเป็นชุด 50 ท่านครับ ได้อาหารคาว 5 หวาน 1 มีข้าวหอมและก็น้ำดื่มให้ครับผม ในร้านบุฟเฟ่ต์พ่อครัวแมวมีอะไรบ้างครับ เรามาดูครับ นี่ครับภาชนะ จานช้อนมีอย่างดีให้นะครับ จานนะครับเราใช้จานกระเบื้องใบใหญ่นะครับ ถือแข็งแรงทนทานตักได้เต็มที่เลยนะครับสำหรับร้านบุฟเฟ่ทั่วไปจะให้ใช้จานใบเล็กแต่ว่าร้านพ่อครัวแมว จริงใจกับลูกค้าครับใช้บริการ อันนี้ทานยังใช่ปะสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้ใครใช้บริการจัดเลี้ยงนอกสถานที่นะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ อันนี้รอลูกค้าอยู่
มันก็จะยิ่งเห็นอาหารยิ่งหิว
อันนี้เป็นเมนูปลาทอดลาบปลาทอดนะครับ ลาบปลาทอดนะครับ แล้วก็เอามาทำกับน้ำราดอร่อยมากเลยครับผม สำหรับเมนูปลาทอดนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับ เป็นหมูทอดครับสันคอหมูทอด นี่ได้แบบนี้เลยนะครับ สันคอหมูทอด สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมพ่อครัวแมวนะครับ ให้บริการจัดเลี้ยงนอกสถานที่ที่คนจังหวัดสมุทรปราการส่วนใหญ่เลือกใช้นะครับ พามาดูตัวอย่างการจัดเลี้ยงนอกสถานที่นะครับ เป็นงานประชุมอบรมสัมมนานะครับ ใครดูตอนนี้อาจจะหิวนิดนึงนะครับ เมนูนี้นะครับ เป็นเมนูแกงจืดครับผม แกงจืด ร้อนๆแบบนี้ครับ แกงจืดสาหร่ายเต้าหู้หมูสับนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ พ่อครัวแมวนะครับจัดเลี้ยงนอกสถานที่ที่คนจังหวัดสมุทรปราการส่วนใหญ่เลือกใช้พามาดูตัวอย่างการจัดเลี้ยงนอกสถานที่นะครับ เมนูนี้นะครับ เมนู ผงกะหรี่รวมมิตรครับโอ้โห ใช้บริการพ่อครัวแมวนะครับ ได้เมนูผงกะหรี่แบบนี้นะครับ กุ้งสดๆครับนี่กุ้งสดครับนี่ กุ้งสดเนื้อเด้งสู้ฟันนะครับ กุ้งสดๆเรา หางกุ้งมันจะไม่ดำครับ ดูได้เลยครับผม แล้วก็รสชาติมันจะอร่อยมากเลยนะครับ นี้อีกหนึ่งเมนู ไก่ผัดพริกเกลือครับเราใช้สันในไก่ ผัดกับพริกเกลือรสชาติอร่อยกลมกล่อมมากเลยนะครับจัดเลี้ยงนอกสถานที่ที่คนจังหวัดสมุทรปราการส่วนใหญ่เลือกใช้นะครับวันนี้เป็นงานประชุมอบรมสัมมนานะครับอันนี้ภาชนะนะครับพ่อครัวแมว ใช้ภาชนะอย่างดีครับใช้จานใบใหญ่นะครับถือแข็งแรงทนทานครับร้านบุฟเฟ่ทั่วไปจะใช้จานใบเล็กนะครับเพราะว่าจานใบใหญ่มันจะเปลืองอาหารบุฟเฟ่เขาแต่ร้านพ่อครัวแมวครับจริงใจครับ เรามั่นใจว่าอาหารเราอร่อยแล้วก็มีปริมาณเพียงพอเราจึงใช้จานใบใหญ่แบบนี้ครับ ลูกค้าตักอิ่มเต็มที่ได้แน่นอนครับผม ใครใช้บริการจัดเลี้ยงนอกสถานที่ทำบุญบ้านงานบวชงานแต่งประชุมอบรมสัมมนานะครับอาหารอร่อยๆจากพ่อครัวแมวมีบริการครับผม ค่าอาหารแค่ท่านละ210 บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับ50 ท่านก็ 10,500 นะครับได้อาหารแบบนี้เลยนะครับ ใครจะใช้บริการนะครับช่วงปีใหม่นี้ คิวเต็มหมดแล้วนะครับ จะจองได้ทีก็ปีหน้านะครับทำบุญบ้านงานบวชงานแต่งประชุมอบรมสัมมนาในเขตสมุทรปราการนะครับสามารถติดต่อกับผมพ่อครัวแมวได้โดยตรงที่เบอร์โทร 086 11 468 หรือ ID Line @เชฟแมวครับผมสำหรับวันนี้ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ค้นหาพ่อครัวแมวได้ทุกช่องทางครับไม่ว่าเป็น Facebook YouTube IG หรือ TikTok ค้นหาพ่อครัวแมวได้เลยครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณท่านผู้ชมโหหลายท่านมากเลยครับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะครับ อาจจะทำให้ทุกคนหิว ใกล้เที่ยงแล้ว สำหรับวันนี้ครับพ่อครัวแมวลาไปก่อนครับ จัดเลี้ยงนอกสถานที่ที่คนจังหวัดสมุทรปราการส่วนใหญ่เลือกใช้ ต้องพ่อครัวแมวนะครับสวัสดีครับ